สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่กำลังดูช่องนี้ที่พักใจ 2426 อยู่นะจ๊ะ ก็ห่างหายกันไป 2 วันเนาะ ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยเนาะ เนื่องจากว่าบาดเจ็บจากเลขรัฐบาลไทยนั่นเองเนาะ ก็ข้างบนออก 308 เนาะ ข้างล่างออก 30 นะคะ ก็จากเลขที่เราขอพรพ่อปู่ศรีสัตนาคานาคราชนะ ปู่ให้เลข 5 กับเลข 3 เนาะ ดันออก 03 30 ไม่ออก 5335 ตามที่กำหนดเนาะ ก็ยิ้มเอาไว้เยอะๆนะคะทุกคน ยิ้มเอาไว้เยอะนะ ก็เดี๋ยวหาแนวทางในงวดต่อไปเนาะ เดี๋ยวก็จะลงให้อีก ก็สู้ๆกันต่อนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้ ก็ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ กดตรงคอมเมนต์ตรง YouTube อะค่ะ มันก็จะมีให้เขียนคอมเมนต์ข้อมูลนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเนาะ ก็เดือนมกราผ่านไป สู้กันใหม่เดือนกุมภา ก็หวังว่าในเดือนกุมภาเนี้ยทุกคนจะโชคดี แล้วก็ทำกิจการค้าขายอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยกันไปเหมือนกันเนาะ ก็หายไป2วันก็พักทำใจนิดหนึ่งเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ติดตามคลิปทางช่องเราอยู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยเนาะในช่วงนี้ เดินไปทางไหนก็แม่ค้าบ่นว่าขายของไม่ดี ไอ้นั่นก็ขายไม่ได้ ไอ้นี่ก็ขายลำบาก จะลงทุนทำมาค้าขายอะไรก็ลำบากไปหมดตอนนี้ <sighs> แย่จริงๆ ไม่รู้จะทำยังไง <sighs> ก็ต้องเดินหน้าสู้ต่อไปอะเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน และก็ขอให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ที่พักใจ 2426 ให้ก้าวเดินต่อไปได้ด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดรับชมคลิป กดแชร์ ก็ถ้าหากว่าใครมีเพื่อนๆก็แนะนำให้เขากดติดตามคลิป YouTube ช่องนี้ที่พักใจได้นะคะ เราจะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดเข้ามาดูมารับชมแล้วก็มาติดตามนะคะ ขอบคุณ